คำพูดของนายวันนอร์ที่ถ้าทุกท่านได้ฟังแล้วก็จะดูประหนึ่งซะว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่กำลังให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาแต่ว่าเนื้อหาในคำพูดเนี่ยผมว่ามันรุนแรง เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นนักปลุกระดมที่เรียกว่าชั้นเซียนพูดอย่างไม่ต้องผิดกฎหมายแต่ว่าเนื้อหาในการพูดเนี่ยคนฟังเนี่ยถ้าคนฟังที่เป็นอุดมการณ์เดียวกันก็จะฮึกเหิมเช่นใช้คำว่าจิตวิญญาณนะครับจิตวิญญาณนะครับคำนี้ครับเป็นคำของนักปลุกระดมที่ให้คนอื่นไปตายแทนโดยที่ตัวเองนั่งวางแผนตัวเองนั่งบงการอยู่เบื้องหลังนายวันนอร์พูดลักษณะนี้เท่าที่เราเห็นสองครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงที่มีการเลือกตั้งพูดกับนักศึกษามุสลิมที่ไปเรียนที่ต่างประเทศต่างประเทศอาจจะเป็นอิรักอิหร่านอัฟกานิสถานปากีสถานซีเรียซาอุดิอาระเบีย อินโดนีเซียบรูไน ตูนิเซีย ผมไม่แน่ใจแต่นั่นคือนักศึกษามุสลิมไปเรียนเมืองนอกเป็นพันๆคน แปลกไหมครับพี่น้องคนไทยคนพุทธเราไม่มี ความสามารถจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแต่พวกนี้มีเงินไปเรียนน่าคิดไหมครับเอาทุนมาจากไหนเรียนมาแล้วกลับมาทำอะไรในเมื่อไปเรียนศาสนาอ้างว่าเรียนศาสนาแต่กลับมีการ ก่อการร้ายวางระเบิดประกอบอาวุธ ไปเรียนอะไร นายวันนอร์ปลุกระดมผมถามไปใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับหลายครั้งแล้วว่าคุณวันนอร์เนี่ย มีความอาฆาตพยาบาทต่อสถาบันกษัตริย์ก็คือราชวงศ์จักรีใช่ไหม ในฐานะที่ตาของนายวันนอร์ซึ่งเป็นสุลต่านเมืองรามันถูกอุ้มหายไปและราชวังวังของเมืองรามันเนี่ยถูกเผา นายวันนอร์พูดกับคนใกล้ชิดว่าเขาจะต้องเอาคืนเอาคืนใครก็เอาคืนคนที่เผาวังและคนที่อุ้มตาหายไปแล้วใครอุ้มหายไปเพราะตาของคุณเป็นกบฏคนที่อุ้มหายก็คือทหารของกรุงรัตนโกสินทร์แสดงว่านายวันนอร์อาฆาตพยาบาทกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีราชวงศ์จักรีเป็นผู้ปกครองนายวันนอร์แค้นราชวงศ์จักรีเหรอเหตุการณ์วางระเบิดในหลวงรเก้าที่ยะลาตอนนั้นนายวันนอร์อายุประมาณเกือบสามสิบท่านผู้ชมคิดว่านายวันนอร์มีส่วนเกี่ยวข้องไหมมีส่วนรู้เห็นไหมหลังจากนั้นนายวันนอร์ก็เข้าสู่การเมืองและเติบโตเข้มแข็งจนวันนี้เป็นตำแหน่งประธาน โอ ไอ ซี ภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ เงินทองที่มาจากตะวันออกกลางเขาบอกว่าต้องผ่านนายวันนอร์ จริงไหมครับคุณวันนอร์ เพราะฉะนั้นคนที่กุมเงินก็คือคนที่มีอำนาจและการขับเคลื่อนต่างๆต้องใช้เงินไหมครับแม้กระทั่ง ม็อบที่กำลังลุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดินแดงอยู่ตอนนี้ต้องใช้เงินไหมครับต้องขอบคุณช่องอมรินทร์นะครับท่านผู้ชมที่ไปเจาะมาได้ว่าวัยรุ่นที่ไปบวกกับตำรวจทุกค่ำคืนเนี่ยช่องอมรินทร์นำมาเปิดเผยว่าไปสัมภาษณ์แล้วมาจากแถวมีนบุรี มาจากมีนบุรี มีนบุรีห่างออกไปอีกนิดเดียวก็เป็นหนองจอก ติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมผมจะไม่สรุปจะไม่โทษใครทั้งสิ้นเพราะอย่างที่เคยพูดกันเอาไว้ว่าเรื่องการเมืองอปพสจะไม่ลงไปก้าวล่วงแต่ว่าใครจะไล่ประยุทธ์เนี่ยเราเราเองก็ขออนุญาตสนับสนุนนะครับเพราะว่าถือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำความเลวร้ายให้กับพระพุทธศาสนาไว้อย่างใหญ่หลวงนะครับมีความคิดร้ายต่อพระพุทธศาสนาทำร้ายพระขับไล่พระ ยัดคดีให้พระเยอะแยะ